ณิชาเบรกโหมดอ่อนโยน สวมวันพีซอวดแซ่บกรุบๆ จนแฟนๆ แห่แซวถึงโตโน่ ปล่อยซีนแซ่บกรุบมาให้แฟนๆ ได้ฮือฮาตาลุกวาว และกระหน่ำกดไลค์กระหน่ำคอมเมนต์แซวกันอีกแล้ว สำหรับนางเอกสาวสายหวานอย่างณิชา ณัฐณิชา ดังวัฒนาวณิชโดยล่าสุดสาวณิชาก็ขอเบรกความอ่อนโยนปนหวานมาเสิร์ฟความแซ่บซีดหุ่นเป๊ะในชุดว่ายน้ำแบบวันพีซสีสันสะดุดตา โพสท่าเซ็กซี่เบาๆ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า I just want to live in this moment forever งานนี้ทำเอาเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เตรียมไม้เรียวไม้แขวนเสื้อไว้กันอย่างคึกคัก อีกทั้งยังไม่วายแซวไปถึงหนุ่มโตโน่ภาคิน อาทิ ไม้เรียวมาเลยค่ะพี่โน่แต่น้องสวยอ่ะ ไม้เรียวในมือพี่โน่เกียมสั่นแล้ว อู้หู เกินต้านเกินคาดร้อยเต็มร้อย น้องนิสวยมาก ว้าว โตโน่อยู่ไหน